ยิวเนี่ยหินขว้างแน่นอน ทำไมนางมาริยัมจึงไม่ถูกหินขว้างจอร์ดี้ก็ตอบว่าอ๋อพี่ ผมซื้อเพราะว่าสวรรค์มันน่าซื้อเห็นไหมจอร์ดี้ตอบไหมจอร์ดี้ตอบสิ่งที่ไม่น่าซื้อด้วยสิ่งที่น่าซื้อ
พี่ เราต้องยอมรับนะว่าเราเกิดไม่ทันอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าณจุดนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสถานการณ์แบบที่มันถูกเขียนมาให้เราอ่านก็ได้หรือเท่าที่มันมีหลักฐานให้เรารู้เนี่ย
เข้าใจแต่ at least
ถูกไหม
แต่ at least จอร์ดี้ต้องมีคำอธิบายไงต้องมีคำอธิบาย at least ต้องมีคำอธิบายของมัน ถูกปะ at least นะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่
อย่างเช่นที่บอกพี่ถามเมื่อกี้พี่ถามว่า ในอัลกุรอานบอกว่าชาวยิวกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah ในประวัติศาสตร์ของชาวยิวมันไม่เคยมีชาวยิวกลุ่มไหนที่เชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah มันไม่มี แต่อันนี้อยู่ในอัลกุรอาน อัลกุรอานบอกว่าชาวยิวเชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah และชาวคริสต์เชื่อว่าเยซูเป็น son of Allah ไอ้ประโยคหลังอะใช่ชาวคริสต์เชื่ออย่างนั้นแต่ประโยคแรกไม่ใช่
เพราะพี่เพราะพี่อนัทไม่ได้เชื่อว่าคือคนอิสลามส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าคำพวกเนี้ยจากอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นคำสั่งเอ้ยมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยพูดไงมันเป็นวยูของพระเจ้าไง
ถามคืออย่างนี้ อยู่จะดูกันยังไง
เขาก็มองว่ามันเป็นหลักฐานที่ขอนแก่นของที่แข็งคือพอมันเป็นคำพูดของพระเจ้าปุ๊บเนี่ยต่อให้มันจะไม่มีหลักฐานเลยนะพี่เขาก็ยังเชื่อว่ามันใช่มันถูก
ก็เข้าใจไง
มันจริงไง
แต่เข้าใจไงสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ย
มัน
มันขัดแย้ง กับประวัติศาสตร์ของชาวยิวอ่ะ ดังนั้นเนี่ยพออยู่อ่านอัลกุรอานที่ขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ชาวยิวอ่ะมุสลิมเชื่อว่าอัลกุรอานมาจากพระเจ้าก็จึง ignore ธรรมเนียมชาวยิวถูกไหม
ใช่ไงใช่ใช่ใช่เพราะว่าเป็นวยูของพระเจ้าไงพี่
ถูกปะ คำถามคือว่า เพราะ you ไปเชื่อไง you ใช้ความเชื่อนี้ไป ignore ประวัติศาสตร์ไง ถูกปะ คำถาม คือสมมตินะอัลกุรอานเขียนบางอย่างเขียนว่าทักษิณไม่ใช่นายกไทยอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเชื่อใช่ไหมถูกปะถึงแม้มันจะขัดประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์คือทักษิณเป็นนายกไทยคุณก็ต้องเชื่ออัลกุรอานไว้ก่อนอย่างนี้เหรอ มันไม่มีประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์โลกใบนี้นะจอร์ดี้นะมันไม่มีชาวยิวคนไหนอ่ะหรือกลุ่มไหนอ่ะที่เชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah ไม่มี แต่มันถูกบันทึกในซูเราะห์9อายะ30อย่างชัดเจน ว่า
อืมอืมเข้าใจ
ชาวยิวกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah ไปอ่านด้วยซูเราะห์9อายะ30
เรื่องนี้ผมรู้แล้วแหละพี่ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อะไรนะ คือหนังสือของคุณเนี่ยเขียนในสิ่งที่ขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ คุณก็เลือกเชื่อว่าพี่หนังสือมาจากวะฮยูของพระเจ้าผมเข้าใจเพราะคุณเชื่อแบบนั้นคุณจึง ignore ความถูกต้องของประวัติศาสตร์ แต่พี่รู้สึกว่าแทนที่เราจะไป assume ว่าอย่าลืมนะไม่มีข้อพิสูจน์นะว่าอัลกุรอานมาจากพระเจ้าไม่มีข้อพิสูจน์นะเป็นความเชื่อนะ คุณจะใช้ความเชื่อหนึ่ง มาทำลาย fact ของ history อย่างนั้นเลยเหรอ ดังนั้น ผมก็บอกไงอิสลามอ่ะมันมีส่วนที่น่าซื้ออันนี้พี่เห็นด้วยนะพี่ไม่ได้ naive นะมีส่วนที่ดีที่น่าซื้อมี อิสลามนะมี แต่มีส่วนที่ไม่น่าซื้อเช่นกันคริสต์ก็เป็นอันนี้ to be fair นะคริสต์ก็มีส่วนน่าซื้อ
เป็นเป็นอืม
อันนี้พี่แฟร์พุทธก็เป็น atheist ก็เป็นมีส่วนที่น่าซื้อไม่น่าซื้อเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนที่ไม่น่าซื้อคุณจะดีลกับมันยังไง อย่างของคริสเตียนอ่ะ Trinity เนี่ยเข้าใจเลยนะมันยากไม่น่าซื้ออันนี้พี่เข้าใจซื้อยาก พี่เข้าใจแต่ว่า ต้องดีลกับมันยังไงอ่ะโอเคกูพอดีลมันได้เว้ย
โอ้ คริสเตียนบางคนยังไม่เข้าใจ Trinity เลยพี่
เข้าใจไหมกูพอดีลมันได้ แต่ครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคริสเตียนมันไม่มีส่วนที่มันขัดแย้งกับ world history ไง มันไม่มีส่วนนี้ มันไม่มีว่าส่วนที่โอ้โหอันเนี้ยขัดกับ world history เลย มันไม่มีแบบนั้นเต็มที่คือมีความเชื่ออะไรก็ว่าไปแต่ของอิสลามเนี่ยซูเราะห์9:30เนี่ยขัดกับ world history ซูเราะห์4:157เนี่ยขัดกับ world history คำถามคือหรืออย่างมาริยัมเนี่ยขัดกับธรรมเนียมของชาวยิว อย่างเงี้ย คือ you จะดีลกับมันยังไงเข้าใจป่ะ you ก็แค่ที่เพจหลายคนในห้องพี่มุสลิมนะ ดีลโดยการหนึ่ง พูดส่วนที่ดีอิสลามอย่างเช่นจอที่ทำเมื่อกี้นี้ สอง ตั้งคำถามคริสเตียนแล้วคริสเตียนล่ะอย่างเงี้ยคือต่อให้คริสเตียนเท็จมันไม่ได้ imply มุสลิมจริงมันไม่ได้ imply อิสลามจริงนะเว้ย คุณจะมาปกป้องอิสลามด้วยการโจมตีคริสเตียนไม่ได้ คุณต้องปกป้องอิสลามด้วยการปกป้องอิสลาม แล้วก็จะออกมาแนวว่าอะไรผมไม่ใช่ผู้รู้ผมไม่รู้ต้องถามผู้รู้และไอ้ผู้รู้มึงนะก็พูดความจริงครึ่งเดียวต่างหากอย่างเงี้ย มันก็เลยเหนื่อยไง ประมาณ เป็นความเชื่อได้ไม่มี
ไม่เขาจะบอกว่าเป็นหลักฐานภายในของเขานั่นแหละ
แต่ความเชื่อของคุณเนี่ยความเชื่อของคุณเนี่ยมันขัดกับ historical fact อ่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเอสลา son of Allah เนี่ย มันจะมีชาวยิวกลุ่มไหนเชื่อวะ ชาวยิวมันจะคล้ายๆกับมุสลิมใช่เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีลูกถูกไหม ถูกป่ะดังนั้นเนี่ยเอสลาเป็น
ปัจจุบันพี่อานัทคิดว่าไม่มีกลุ่มลัทธิชาวยิวที่เชื่อว่าเป็น Son of Allah เลยเหรอ
son of Allah เนี่ย ไปหามา ถ้า you ไปหามาถ้า you หาเจอนะ
พี่แน่ใจเหรอ
มั่นใจมากไม่มีชาวยิวกลุ่มไหน ที่เชื่อว่าเอสลาเป็น son of Allah ไม่มีไปหามา จะเป็น
พี่อานัทเคลมเลยเหรอ
ยิวกลุ่มแปลกประหลาดนะเป็นยิวกลุ่มแปลกประหลาดเลยไปหามามีหรือเปล่า ไปถาม ChatGPT มาไปหามาเลยไป เจอไหม ชาวยิวนะ คืออย่างเช่นนี้ ชาวคริสต์ ยุคแรกๆเชื่อว่าเยซูเป็น God ตัวเล็กอันนี้มี เป็น God ตัวใหญ่มี
ปัจจุบันคริสต์มีมอร์มอนไหม
อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่
มีใช่ไหม
you อย่าลืมว่า ชาวยิวมันไม่มี diversity แบบชาวคริสต์แบบนี้ อย่างมอร์มอนพระเยโฮวาเนี่ยก็คือว่าเชื่อว่าเยซูเป็น God อย่างเช่นเยโฮวาเนี่ยเชื่อว่าเยซูเป็น God ตัวเล็ก มอร์มอนเชื่อว่าเยซูเคยเป็นคนและเป็นพระเจ้าอะไรก็ว่าไป อันนี้มีคือคริสเตียนมันหลากหลายแบบนั้นได้ แต่ชาวยิวอะ you ไปหาดู ชาวยิวมันไม่มี diversity แบบนั้น ที่เอสลาเป็น son of Allah มันไม่มี ไม่มีจริงๆจอดี้
ไม่มีลัทธิเลยเหรออยู่ไม่มีลัทธิเลยเหรอ
you ไปหามา you ไปหาถ้า you ไม่เชื่อพี่ you ไปหามาเพราะพี่ค้นมาแล้ว มันไม่มีจริงๆ
อ่าโอเคมีกองการกองมาจากที่อนัทอ่ะ
ถ้า you ค้นเจอบอกพี่ด้วยมันไม่มี
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะมีหลักฐานอื่นมาแย้งได้
เออ ไปดูได้ซูเราะห์9ข้อ30ไปดูว่าอิสลามเนี่ยไปดูมุสลิมเขา defend ยังไง พี่ไปอ่าน defend มาเกือบหมดแล้ว ก็ ไม่มี ไม่มีเขาหาเขาพยายามผมจะดีแหละเขาพยายามหาว่ากลุ่มชาวยิวเล็ก ๆ กลุ่มไหนนะที่จะมีไหมนะ เป็นชาวยิวในมาเดนะในเมกกะที่เชื่อว่าอิสลามเป็นอัลเลาะห์มันไม่มี เขาจึง defend ซูเราะห์9ข้อ30ไม่ได้ไงมันไม่มี มันไม่มีสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
ก็คือเป็นความเข้าใจผิดของท่านนบีนั่นเอง แต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้บอกอย่างนั้นไม่ได้
ในซูเราะห์9ข้อ 30เราไปหาดู เราไปหาดู เราไปหาดู
ไม่ได้พี่มันขัดกับความเชื่อถ้าอิสลามเนี่ยจะ
ก็ใช่ไง
ไม่มีการ defend ว่านบีผิดแน่นอน
ใช่ไง มันจะมีปัญหาไง
นอกจากคนที่เขียนหะดีษอะมั่วผิดเองอะนะอันนั้นอะบอกได้
มันนี่ไม่ใช่ฮะดีษนี่อัลกุรอานด้วยซูเราะห์9ข้อ30นี่อัลกุรอานไม่ใช่ฮะดีษด้วย
โอ้หนักเลยอันกุรอานผิดไม่ได้เปลี่ยนคำไม่ได้
ก็ใช่ไง ลองอ่านนะลองเอาจอรี่มีอยู่หน้าคอมไหมซูเราะห์9ข้อ30เปิดอ่านดูสิ ไม่ใช่ฮะดีษนะอันนี้อัลกุรอานนะ
อ่า
อ่ะซูเราะห์9ข้อ30เนี่ยอันไหนพี่เปิดให้ดูบอกว่า
มา defend กัน
ชาวยิวบอกว่าเอสลาเป็น son of อัลเลาะห์และชาวคริสต์บอกว่าเมสสิยาเป็น son of อัลเลาะห์ นี่คือสิ่งที่มาจากปากของพวกเขา Let be the saying those ก็คือเป็นพวกที่ไม่เชื่ออะไรเงี้ย ขออัลเลาะห์โปรดทำลายพวกเขา เนี่ย นี่สุเราะห์9ข้อ30แล้วนี่บอกว่าขออัลเลาะห์โปรดทำลายพวกเขาด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนะ แต่เอาแค่ประโยคแรกพอ ชาวยิวกลุ่มไหนที่เชื่อว่าเอสลาเนี่ยเป็น son of อัลเลาะห์ ไม่มีเหมือนกับพี่ถามจอร์ดี้ว่า
อ่าโอเค
จอร์ดี้เชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็น son of อัลเลาะห์ป่ะ ไม่มีมันไม่มีมันจะไม่มีมุสลิมกลุ่มไหนที่เชื่อว่าท่านนบีเป็น
เฮ้ยมันไม่ใช่
son of อัลเลาะห์มันจะไม่มี ยิวก็เหมือนกันมันจะไม่มีชาวยิวกลุ่มไหนที่เชื่อว่าเอสลาเป็น son of อัลเลาะห์มันไม่มี เนี่ยสุเราะห์9ข้อ30ไปเปิดอ่านดู
แต่ว่ามันจะไม่ขัดกับเตาฮีตเหรอพี่เพราะว่าอิสลามเนี่ยถือว่าอัลเลาะห์ไม่มีบุตรนะไม่มีผู้เทียบเท่าแล้วก็ไม่มีผู้ช่วย
ไม่เขาบอกชาวยิวก็คือยาฮูดีเชื่อว่าเอสลาเป็น
แต่มันจะ
son of อัลเลาะห์ประโยคนี้ไม่ขัดกับความเชื่อของมุสลิมไม่ขัด
อ๋อยาฮูดี
ยาฮูดีเชื่อว่าเอสลาเป็น son of อัลเลาะห์แต่มันไม่มียาฮูดีกลุ่มไหนที่เชื่อแบบนั้นไง มันไม่มี มันไม่มียาฮูดีกลุ่มไหนที่เชื่อเอสลาเป็น son of อัลเลาะห์แต่นี่อยู่ในอัลกุรอานซูเราะห์9อายะ30
อืม
อ่ะจริงป่ะอ่ะเราไป search หาแล้ว you เราไปหา ChatGPT ให้มัน defend ให้กันมัน defend ยังไง you ไปทำเลยทำการบ้านดูเลย
นี่แหละทำตรงนี้แหละ
พี่ทำมาแล้วแต่พี่ไม่อยากเล่นแค่นี้เองพี่ค่อยๆเล่น แต่พูดง่ายๆคืออิสลามอ่ะคือทุกศาสนามันมีส่วนที่น่าซื้อกับไม่น่าซื้อมันมีอย่างนี้อยู่แล้ว แต่คำถามคือส่วนไม่น่าซื้อ you deal มันยังไงแค่นี้เอง
นี่ไงซูเราะห์ เตาบะห์9:30เนี่ยชาวยิวได้กล่าวว่าอูซุยเนี่ยเอสลาเนี่ยเป็นบุตรของอัลเลาะห์
defend ยังไง อ่ะ defend ยังไงชาวยิวกล่าวว่าชาวยิวคนไหนกล่าวว่าชาวยิวกลุ่มไหนกล่าวว่า
เขา defend ว่าคำว่าบุตรของพระเจ้าเนี่ยเป็นคำพูดจากปากของผู้คนไม่ใช่จากอัลเลาะห์ครับ ไอ้วรรค 30เนี่ยมันใช้คำว่าภาษาอาหรับผมอ่านไม่ออกเขาบอกว่านั่นคือคำพูดจากปากของพวกเขา
เข้าใจ นั่นแหละคือ point คือชาวยิวกลุ่มไหนไงชาวยิวกลุ่มไหนก็คือจากปากของชาวยิวใช่ไหมชาวยิวกลุ่มไหนที่มันเชื่อว่าเอสลาเนี่ยเป็น
ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าบอก
son of Allah ชาวยิวกลุ่มไหน
อืมอืม
นั่นคือ point เหมือนกับว่ามันจะมีชาวพุทธกลุ่มไหนที่เชื่อว่าบุตด้าเนี่ย เป็นลูกของพระวิษณุอะไรเงี้ย มันจะมีไหมมันไม่มีชาวพุทธแบบนั้นน่ะ ไม่มีชาวพุทธว่าบุตด้าเป็นลูกของพระวิษณุอะไรเงี้ยมันจะไม่มีแบบนั้นน่ะ คือตอนเนี้ยกำลังบอกว่ามีชาวยิวกลุ่มหนึ่งที่เชื่อเอสลาเป็นเราอ่ะมันไม่มีชาวยิวแบบนั้นมันไม่ อะไรอย่างนั้นนะ เข้าใจป่ะคือ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจพี่
สิ่งที่ปัญหามันคือปัญหา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับคุณปิ๊บกับพี่สาธิตนะจอร์ดี้นะก็คุยเรื่อง ซูเราะห์546นะซูเราะห์546ที่บอกว่าอีซามา confirm โทรา พี่สาธิตบอกว่าอีซามา confirm โทราว่าโทราบิดเบือน คือฮะ ในคัมภีร์เขียนว่ามา confirm โทรา แต่พี่สาธิต ตีความว่ามา confirm ว่าโทราเนี่ยบิดเบือนเนี่ยอย่างเงี้ย คือคุณต้องไปขนาดนั้นเนี่ยคุณต้องอ่านคัมภีร์ในระดับนั้นเนี่ยมันจึงแบบสอดรับความเชื่ออิสลามได้อะไรเงี้ยมันต้องไปเบอร์นั้นเลย ใช่ครับคนเดียวกันคนเดียวกันแต่เขาก็พูดถูกนะผมไม่ได้ใช่เป็นตัวแทนของคริสต์ของมุสลิมนะครับอะไรเขาก็โอเคก็เป็น
อืม
personal ของสาธิตไปไม่ว่ากัน นั่นแหละเห็นเนี่ย ที่ผมชี้ให้เห็นให้ฟังผู้ชมคือ เวลาผมชี้สิ่งที่ไม่น่าซื้ออิสลามเนี่ย พวกคุณที่เป็นมุสลิมเนี่ย ที่ควรทำคือคุณจะตอบมันยังไง คุณจะตอบมันยังไงไม่ใช่เอาสิ่งที่น่าซื้อมากลบ หรือไม่ใช่เอาสิ่งที่ไม่น่าซื้อของคริสต์มากลบ คำถามคือสิ่งที่ไม่น่าซื้อของอิสลามเนี่ยคุณจะดีลกับมันยังไงเหมือนกันนะชาวพุทธเหมือนกันนะ
อ่า
สิ่งที่ไม่น่าซื้อของชาวพุทธคุณจะดีลมันยังไง
อ่ะ
ชาวคริสต์เหมือนกันหรือเอเธียสก็เช่นเดียวกัน
อิหม่าม อิหม่ามอิบนุกะซีรเขาตอบอย่างนี้พี่ก็คือไม่มีชาวไม่ได้เป็นไม่ได้หมายความว่าชาวยิวทั้งหมดที่กล่าวถ้อยคำนี้แต่เป็นกลุ่มย่อยซึ่งมีอยู่ในอันมะดีนะห์ที่กล่าวเช่นนั้นโดยพวกเขายกย่องอุซุยมากเกินไปและอิหม่ามอัตตอบารีเนี่ยบอกว่าเป็นคำพูดของกลุ่มยิวจากบะนีเกนูกอ
นั่นแหละ
อ่ะ
นั่นแหละชาวยิวกลุ่มนั้นน่ะมันมีหรือ
เบนูเกนูกอ อ่ะหรือบางคนในเขาบอกว่าหรือบางคนในหมู่ยิวที่หลงผิดในสมัยนั้น ในสมัยนั้น
นั่นแหละ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่มีในสมัยนี้ใช่ไหมล่ะ
เขาเข้าใจไหมเพราะสิ่งที่เขาออกก็คือว่ามันต้องมียิวกลุ่มนึงอ่ะมันต้องมียิวกลุ่มนึงไม่ว่าคนสองคนสามคนอ่ะที่เชื่อแบบนี้เขาต้องไปเร้าแบบนั้นแต่อย่าลืมนะกลับมาโจทย์เดิมนะ มันเป็น hypothesis ถูกไหมคุณมันคืออย่างที่เรารู้นะ ยิวในอดีตอ่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ย หรือในคัมภีร์ทัลมุดหรือใดๆอ่ะ ไม่มีใครเขาเชื่อว่าเอสราเนี่ย เป็น son of Allah เขาเชื่อว่าเอสราเป็น prophet ถูกไหม ถูกไหมไม่มีใครเขาเชื่อเอสราเป็น
อืม
son of Allah หรอกไม่มีหรอกแต่เพียงแต่เรื่องราวในอัลกุรอานเนี่ยมันดันมองว่าเอสราตุยแล้วก็หลับไป100 ปีแล้วฟื้นขึ้นมาถูกไหมนี่คืออัลกุรอานถูกไหมเอสราเนี่ยตุยแล้วก็หลับไป100 ปีแล้วฟื้นขึ้นมา
อ่ะอย่างตัวอย่างในทัลมุดเนี่ยเขาก็ยกย่องเอสราเกินจริงนะใช่ไหมเพราะว่าในทัลมุดเนี่ยมันมีข้อความที่บอกว่าหากโมเสสไม่ได้นำโตรามาเอสราก็คือผู้เหมาะสม
นั้นเนี่ย
ที่จะนำมันมา
แต่ whatever มันไม่มีใครเอสราเป็น son of เป็น
อันนี้ใน ซันฮาดรีน21
son of หรอก
แล้วก็เขาก็บอกอีกว่าในทัลมุดเนี่ยเขาบอกว่าเอสราเนี่ยไม่เป็นสองรองจากโมเสส คือแม้ไม่ได้เรียกตรงๆว่าบุตรของพระเจ้าเนี่ยแต่มีลักษณะการเทิดทูนเกินขอบเขตของมนุษย์ธรรมดาไงซึ่งในมุมมองอิสลามเนี่ยถือว่าเป็นชีริกอะเป็นการตั้งภาคี
พี่ก็เลยเดาว่า นะ พี่ก็เลยเดาว่าท่านนบีเนี่ยไปฟังเรื่องราวของเอสรามาอันนี้พี่เดานะ ท่านนบีฟังเรื่องราวมาแล้วท่านนบีก็เลยนึกว่า ชาวยิวเนี่ย เขายก เอสราเนี่ยเป็น son of Allah เหมือนอย่างที่ชาวคริสต์ไปยกเยซูเป็น son of Allah มันก็เลยจับมาเป็นประโยคติดกัน เพื่อเอามาอะไรเพื่อเอามา condemn ทั้งยะฮูดีและก็นัสรอนี ถูกไหมในข้อเดียวกันบอกว่าขอเลาะทรงโปรด destroy พวกเขา
เหมือนคิด
พูดง่ายๆคือซูเราะห์9เนี่ยมันเป็นซูเราะห์ที่ท่านนบีเนี่ย
เอ้ย
อันนี้เดานะ ท่านนบีน่าจะเกลียดชังแล้วเกลียดชังชาวคริสต์กับชาวยิวแล้ว
อันเดี๋ยว
ก็เลย รับโองค์การนี้มาก็เลยออกโองค์การ
ตรงเนี้ยฟีดมันเคย defend อยู่นะว่าแล้วท่านนบีเนี่ยจะไปรู้จักชาวคริสต์ได้ไงในเมื่อมันอยู่กันคนละฟากเลยอะ มันคือจะไปรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไง
อัน เนี้ยพี่ไม่คิดแบบนั้น
คือ
ท่านนบีเนี่ยตอนที่อยู่เมกกะเคยหนีใช่ไหมเคยหนีไปอยู่กับชุมชนชาวคริสต์ถูกไหม
คือ อันนี้พี่ต้องเอาหลักฐานมาพี่อนันต์อันเนี้ยผมจะยังไม่เชื่อ
ได้ คือได้ไม่มีปัญหาอะไรที่พี่อ่านมาเนี่ยคือว่าท่านนบีเนี่ยเคยไปอยู่กับชาวคริสต์มาช่วงหนึ่งในตอนเมกกะนะ เคยหนีไปอยู่กับชาวคริสต์อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ท่านนบีกับชาวคริสต์กับชาวยิวเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอตอนท่านย้ายมาเมดินาปุ๊บเนี่ย ไอ้ชาวยิวเนี่ยดันกลับไม่ยอมรับว่าท่านเป็นนบี ทำให้ทัศนคติของท่านเนี่ยเปลี่ยนไปต่อชาวยิวเปลี่ยนไป ท่านเริ่มเกลียดชังชาวยิวก่อน และคราวนี้พอถึงชาวคริสต์ชาวคริสต์ก็ปฏิเสธความเป็นนบีของท่านเหมือนกัน ท่านก็เลยเกลียดชังชาวคริสต์ดังนั้นเนี่ยในซูเราะห์9ซึ่งเป็นซูเราะห์บั้นปลายของท่านเนี่ย มันจึงมีอาการว่าคริสต์กับยิวเนี่ยไม่ได้พวกเดียวกัน แต่เป็นซูเราะห์อื่นๆเช่นซูเราะห์5เนี่ย หรืออย่างเช่นซูเราะห์10อายะ94เนี่ย ยังมีทัศนะที่ดีกับชาวคริสต์กับชาวยิวอยู่ แต่พอเป็นซูเราะห์9ซึ่งเป็นบั้นปลายของท้ายของชีวิตเนี่ย คือไม่ดีกับชาวยิวกับชาวคริสต์แล้ว พูดง่ายๆคือตอนอยู่เมกกะท่านรู้สึกดีกับชาวยิวชาวคริสต์เราเป็นพวกเดียวกันเราเป็น monotheist เหมือนกันเรา เห็นต่างจากพวกเผ่ากูเรชที่เป็นทีม polytheist นี่คือตอนเมกกะนะ แต่พอย้ายไปเมดินาปุ๊บท่านเปลี่ยน มันจึงการที่ท่านเปลี่ยนมันจึงทำให้เกิดปัญหาเรื่อง อิสลาม dilemma ขึ้นเพราะว่าในช่วงแรกพูดชมชาวคริสต์กับชาวยิวบอกว่าท่านนบีอย่างในซูเราะห์10:94เงี้ย ท่านนบีถ้าเกิดท่านสงสัยนะในสิ่งที่เราสำแดงกับท่านนะให้ท่านไปถามคนที่อ่านคัมภีร์ก่อนหน้าท่านก็คือไปถามคริสต์กับชาวยิวนี่คือ10:94พูดชื่นชมชาวคริสต์กับชาวยิวแบบนี้
มันจะขัดแย้งพี่เพราะว่านบีมูฮัมหมัดเนี่ยตามความเข้าใจผมเนี่ยแกอ่านไม่ได้คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะแล้วไบเบิลในยุคนั้นมันไม่มีฉบับแปลเป็นภาษาอาหรับนะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนี่หนักเลยนะ
พี่ก็อ่านอาหรับไม่ได้แต่พี่ก็ฟังคือมันสามารถฟังได้มันสามารถฟังได้ท่านสามารถฟังได้ฟังเรื่องราวจากชาวคริสต์ชาวยิวได้ท่านฟังจากวรกะก็ได้ซึ่งเป็นคริสเตียนถูกไหม
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย
ก็คือเป็นหลานท่านใช่ไหมวรกะเป็นคริสเตียนท่านก็ฟังได้แล้วเนี่ยท่านฟังได้มันจึงมีปัญหามันยิ่งสอดรับเลยการที่ท่านฟังอ่ะมันเลยทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจผิดไงอย่างเช่นเรื่อง Seven Slipper เงี้ย ซึ่งเป็นนิทานก่อนนอนของชาวคริสต์อยู่ในอัลกุรอานเฉยเลย อย่างเช่นเรื่องซูกอตไนท์เงี้ย กับยายุทธมายุทธเงี้ย ท่านอาจไปฟังมาไปฟังจากชาวคริสต์มาแล้วก็เข้าใจแบบหนึ่ง หรือเอสราเนี่ยท่านก็ไปฟังมาแล้วเข้าใจแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือกระทั่งนางมารีอ่ะที่เป็นหนึ่งใน Trinity อ่ะ ท่านก็ น่าจะเข้าใจผิดแล้วก็ฟังมาแล้วก็เอามาใส่ในโองการ
โอ้
หรืออย่างเช่นการกำเนิดไม่การกำเนิดอีซาเงี้ยท่านก็น่าจะเข้าใจผิดแล้วก็ไปฟังมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ก็มาเขียนในองค์การ
คือพี่ชาวยิวและคริสเตียนในยุคนั้นเนี่ยเขาต่อต้านนบีอย่างรุนแรงเลยใช่ไหม คือถ้านบีลอกไบเบิลมา เพื่อที่จะเอาใจพวกชาวคัมภีร์เนี่ยนบีก็ควรจะแบบยืนยันพระเจ้าสามองค์สิ
ช่วงแรกไม่ใช่ ช่วงแรกไม่ใช่ช่ วงแรกดีต่อกัน
ใช่ไหม
ช่วงแรกดีต่อกันช่วงแรกดีช่วงแรกดีช่วงเมกะดี
อ่า
ช่วงเมกะยังไม่มีปัญหาแต่พอย้ายไปเมนะมีปัญหาตอนย้ายไปมาดีนะ
อืมอืม
ตอนเมกะมีปัญหา <laughs>
เกี่ยวอะไร ไม่ไม่ไม่พระเจ้าของพี่อะชอบยัดนรกให้คนอื่นครับเพราะอะไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณตกนรกคุณไม่มีทางรอดครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อ นะฮะเพราะพระเจ้าแบบพี่เนี่ยนะครับคือไม่มีมนุษยธรรมนะครับไม่มีความเมตตานะพี่ เนี่ยมีความเมตตาตรงไหนครับก็และผมถามหน่อยแล้วคนที่เป็นหมออย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นเอเธียสเนี่ยเขารักษาคนเนี่ยกับคนที่เชื่อพระเยซูแล้วไปทิ้งบอมใส่คนอื่นเนี่ย พี่ว่าใครควรได้สวรรค์มากกว่ากันครับ อืม อย่ามาคุยเรื่อง problem of evil กับผมนะผมตีเละเทะเลยนะ อืม ใครสู้นะเรื่องเนี้ย ไม่เจ็บ
นี่บอกให้นะตอบเอาแบบง่ายๆนะผมเอาไปวิวนะตอบแบบ ไม่ เนี่ยไม่อยากตอบตรงนี้เลยแต่ว่าเผื่อพี่ป๊อกเอาไปใช้นะ นี่คือเวลาต
คือผมฟังพี่ตอบบ่อยแล้ว
อบสองแบบง่ายๆพี่ป๊อกนะ อย่างนี้นะ เครื่องคิดเลขอันนี้ผมซื้อมานะอันนี้ผมเป็นเจ้าของ ผมจะหักมันก็ได้ ผมเจ้าของหักมันได้แต่พี่ป๊อกเนี่ย เป็นคนใช้เครื่องคิดเลขเก่ง แต่ป๊อกไม่ใช่เจ้าของพี่ป๊อกหักมันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของทุกอย่าง พระเจ้าจะทำลายอะไรก็ได้ ไม่ผิด
อืม
แต่เราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจะทำลายกันและกันไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของกันและกันนี่คือตอบแบบที่หนึ่ง งั้นเวลาว่าพระเจ้าสั่งให้ทำลายเนี่ย ในกรอบพระเจ้าในกรอบที่พระเจ้ามีจริงนะไม่ผิด นี่คือตอบแบบที่หนึ่งนะซึ่งแบบนี้ อันนี้ต้องพี่ป๊อกต้องพิจารณาว่าแล้วแต่หน้างานว่าตอบแบบไหน ที่สอง ที่ผมตอบบ่อยๆนะเมื่อกี้จอนี่ยังถามเลยว่า มีอะไรที่ดีกว่าการทำลายไหมกว่าการตุยไหม
อืม
คำถามแบบนี้จากคำถามจาก atheist นะต้องบอกก่อน atheist ถามแบบนี้ คำตอบคือ พระเจ้าผู้ซึ่ง all knowing ตัดสินใจว่าการทำลาย
อืม
เป็นทางออก คำถามมึงเป็นใคร ที่มาบอกว่า มีหนทางที่ดีกว่าการทำลายไหม เข้าใจปะ พระเจ้าซึ่งมีข้อมูลครบถ้วนพระเจ้าเห็นว่าการทำลายคือทางออก แต่คุณซึ่งมีข้อมูลไม่ครบถ้วน คุณบอกว่า มีอะไรที่ดีกว่าการทำลายไหม มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไงมึงข้อมูลไม่ครบถ้วนแต่พระเจ้าข้อมูลครบถ้วน ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือ ผู้เป็นว่าวิวเนี่ยเวลาตอบในเชิงตรรกศาสตร์เนี่ยเชิง logic อ่ะมัน make sense อยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือ ผู้บอกไปวิวเนี่ยมันไม่ตอบในเชิง emotional มันตอบไม่ได้
อืม
พอตอบไปแล้วโอ้พระเจ้ามันดูโหดร้ายมันตอบไม่ได้ผมจึงไม่ค่อยอยากตอบที่แบบ
เขาเรียกว่า emotional damage อืม
มันมี emotional damage
คือพี่ต้องยอมรับอะพี่ต้องยอมรับอะแค่นั้นแหละ
คื อ evil เนี่ยมันตีสองทางมันตี head กับตี heart ไอ้ head เนี่ยตอบได้แน่นอน 100% ตอบได้แน่ๆ logic ผ่าน 100% แน่นอนแต่ heart เนี่ยมันตอบไม่ได้ มันตอบไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่ค่อยอยากพูดที่สาธารณะเพราะมันตอบ heart ไม่ได้ เพราะ heart เนี่ยเวลาคุณเจ็บที่ heart เนี่ยมันต้องใส่ความรักความเมตตาความเอาใจใส่มันจะแก้ปัญหา heart logic ไม่ได้แก้ปัญหา heart logic แก้ปัญหา hate ดังนั้นเนี่ย evil เนี่ยมันตีสองทางมันตี head กับตี heart เข้าใจป่ะไอ้ head เนี่ยตอบได้แน่ๆอยู่แล้วและการตอบมีตั้งหลายสิบแบบ แต่ไอ้ heart นี่มันต้องใส่การโอบกอดนะต้องใส่การโอบ อาศัยการโอบกอดอาศัยความรักความเมตตาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ย มันพูดในออนไลน์ได้
คือพี่ต้องยอมรับไง พี่ก็ต้องยอมรับว่าพระเจ้าทำไปอย่างนั้นจริงๆพี่ไม่รู้แหมพี่รู้พี่ตอบแล้ว ง่ายๆนะผมคุยกับคนพุทธคุยกับ atheist ก็ Pascal wager เท่านั้นแหละชนะ ขาดเลย ก็แล้วแต่ว่าพอเป็น Pascal แล้วเปอร์เซ็นต์ทางรอดการมีประกันของเรามันดีกว่าไม่มีไง สุดท้ายเราก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละ